ครับผมเอก Akponential ครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวมือถือครับแบรนด์ Nothing ครับ แบรนด์ไม่มีอะไรที่มีอะไรครับ ที่ผมพูดแบบนี้เนี่ยก็คือว่าใครเคยเห็นมือถือเนี่ยตัว Nothing เนี่ยจะรู้ว่าฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์เขาดีไซน์ค่อนข้างแตกต่างครับ มันจะดูมินิมอลมีการดีไซน์ clean clean อะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกับแบรนด์อื่นค่อนข้างชัดเจนครับ แล้วก็ Nothing เนี่ยเขามีมือถือปีนี้ออกรุ่นใหม่ครับตัว 3A แล้วก็ 3A Pro ครับ เป็นรุ่นราคาย่อมเยาครับ ปีแล้วเนี่ยเขามีออกรุ่น 2A ซึ่งผมรีวิวจัดเต็มไปแล้วเนาะ ปีนี้ตัว 3A ก็จะเป็นรุ่นอัปเกรดของตัว 2A ครับ แล้วก็เพิ่มรุ่นมาเป็น 3A Pro ด้วยอีกรุ่นหนึ่ง วันนี้ผมจะมารีวิวตัว 3A Pro ครับว่ามันดีมากน้อยแค่ไหน และ 3A Pro แตกต่างกับ 3A ยังไง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ ครับแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์ครับสนับสนุนโดยบริษัท KOAN ครับผู้นำเข้ามือถือ Nothing อย่างเป็นทางการของประเทศไทยนะครับผม แต่ผมบอกไว้ทุกคลิปครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสปอนเซอร์หรือไม่สปอนเซอร์ผมรีวิวตรงๆครับบอกทั้งข้อดีข้อเสียเสมอรีวิวแบบวิทยาศาสตร์ให้รายละเอียดเยอะๆครับผมแล้วตัว 3A 3A Pro ปีนี้ต่างกับ 2A ยังไงบ้างครับ1ครับหน้าจอใหญ่ขึ้นนิดนึงครับจาก 6.7 เป็น 6.77 นิ้วเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับยังเป็น 120 Hz เหมือนเดิมความสว่าง peak brightness อันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 3,000 nit ซึ่งค่อนข้างเยอะมากครับ2ครับตัว SoC หรือตัวชิปเนี่ยเปลี่ยนเป็นค่าย Qualcomm นะครับเป็น Snapdragon 7s Gen 3 ครับแทนที่จะเป็น MediaTek ครับผม 3 มีปุ่มฮาร์ดแวร์เพิ่มขึ้นมาปุ่มหนึ่งครับเขาเรียก Essential Key มันคืออะไรเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ต่อไปคือด้านหลังเนี่ยก็ตอน 2A เนี่ยมันเป็นพลาสติกครับมันไม่ใช่แก้วนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ 3A 3A Pro เป็นแก้วแล้วซึ่งดีมากมันทำให้รู้สึกดีมากขึ้นครับแต่เฟรมเนี่ยยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิมครับตัวขอบเป็นพลาสติกเหมือนเดิมปุ่มทั้งหลายเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมครับกันฝุ่นมากขึ้นครับ IP54 เป็น IP64 ขึ้นมานิดหนึ่งแต่กันน้ำไม่ได้เหมือนเดิมครับกันน้ำแค่ 4 ครับอย่าไปจุ่มน้ำนะครับอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องกล้องครับมีกล้องขึ้นมาให้ 3 อย่างเลยนะครับถึงแม้จะเป็นรุ่นราคาถูกๆก็ตามมีกล้อง ultra wide กล้อง wide แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาจริงๆก็คือกล้อง tele ครับ50 ล้านพิกเซลด้วยครับผมตัว ultra wide จริงๆ downgrade นิดนึงจากปีแล้วเนี่ย50 ล้าน ปีนี้ 8 ล้าน มันจะแย่มากน้อยแค่ไหนครับไม่แน่ใจ แล้ว 3A กับ 3A Pro ต่างกันตรงไหนล่ะ จริงๆต่างกันที่แค่กล้องอย่างเดียวครับก็คือกล้องตัว tele เนี่ยถ้าเป็นรุ่น Pro จะซูมได้ 3x ครับมันก็เลยเป็นกล้องแบบ periscope ก็คือแบบมีกระจกปริซึมไว้สำหรับ reflect แสงแนวตั้งเป็นแนวนอนนะครับแล้วก็ทำให้มันซูมได้มากขึ้นเป็น 3x แต่ถ้าเป็น 3A ธรรมดาก็จะเป็น 2x ครับอันนี้แบบ optic นะครับแต่ถ้าใช้ crop sensor ด้วยเนื่องจากมันเป็นเซนเซอร์แบบ50 ล้าน ก็ตัว 3A Pro ก็จะได้เพิ่มขึ้น 2 เท่า crop sensor ก็จะ 2 เท่านะก็จาก 3x เป็น 6x แล้วก็ 3A ธรรมดาก็จะเป็น 2x เป็น 4x ครับผมแล้วก็กล้องหน้าครับถ้าเป็น 3A ธรรมดาจะ 32 ล้านพิกเซลส่วน 3A Pro จะเป็น 50 ล้านพิกเซลต่างกันแค่นี้ครับ Pro กับไม่ Pro ครับส่วนราคาครับตัว 3A เริ่มต้นราคาดีมากครับ 12,499 บาทครับ แล้วก็มีรุ่น Up RAM Up Storage ให้ด้วยครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 2,000 ครับ แต่ถ้ารุ่น Pro ก็จะเป็น 17,499 บาทครับ ก็เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ ก็มาดูหน้าตาการดีไซน์ของตัว Nothing Phone กันบ้างครับ ก็การดีไซน์ของ 3a 3a Pro เนี่ยจริงๆก็จะคล้ายๆกับปีแล้วครับ ตัว 2a นะครับ ก็ตัว 3a เนี่ยจะผมไม่ได้มีตัวจริงเนาะให้ดูรูปแล้วกัน ก็แตกต่างกันนิดเดียวก็คือตรงเรื่องกล้องเพิ่มขึ้นมา 3 กล้องครับ กล้องด้านหลัง แต่ว่าโดยรวมก็จะคล้าย 2A ปีแล้วมากครับ ตัว 3a Pro เนี่ยต่างกันตรงจุดเดียวครับ ก็คือตัวด้านหลังกล้องมันนูนขึ้นครับ เนื่องจากเขาใช้ periscope กล้องจะนูนใหญ่ขึ้นจากตัว 3a ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็อย่างอื่นๆที่เด่นๆของตัวการดีไซน์ของ Nothing Phone ก็คือ LED ครับ The Glyph เขาใช้ชื่อว่า The Glyph ครับ ถ้าเป็นรุ่นราคาย่อมเยาเนี่ยก็จะมี 3 ชิ้นครับ มันทำอะไรได้บ้าง The Glyph The Glyph ก็ทำได้เหมือนคล้ายๆปีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างครับ ก็เป็น notification ได้ มีคนโทรเข้าก็จะมีไฟขึ้นนะครับ เป็น timer ได้ ความยาวของบาร์ตัว LED ก็จะบอกว่าเราใกล้หมดเวลาหรือยัง เป็น Music Visualizer ได้ ไฟมันก็จะกระพริบตามเพลงที่เราเปิดนะครับ
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame.
เป็น volume เสียงได้ เราเร่งเสียงลดเสียงบาร์ก็จะขึ้นลงไปนะครับ ใช้เป็นแฟลชถ่ายรูปได้เหมือนกัน แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยสว่างครับ แล้วก็สังเกตไหมครับ การที่เราจะใช้ตัว The Glyph จริงๆ ถ้าเราจะเห็นตรงนี้จริงๆ มันต้องวางมือถือคว่ำหน้าครับ มันถึงจะเห็นไฟ LED ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นหน้าจอเนี่ยก็จะสัมผัสกับพื้นซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ Nothing เขาคิดมาแล้วครับ เขาก็เลยติดกันหน้าจอมาให้เลย เขามีกันหน้าจอมาให้เลยจากกล่องครับ แล้วก็วางคว่ำหน้าได้ ไม่ต้องกังวลว่าหน้าจอเป็นรอยนะครับ ส่วนการใช้งานจริงๆเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ The Glyph ตัวที่มีประโยชน์สำหรับผมที่ใช้จริงๆเลยก็คือตัวไฟบอก timer ครับ ผมใช้เป็นเหมือน Pomodoro ก็บอกมันปีแล้วเลย ก็คือทำงาน30 นาที พัก 10 นาที ผมก็จะตั้ง timer ไว้ 30 นาที แล้วก็พัก 10 นาทีอะไรเงี้ยครับ ส่วนด้านหลังทั้งผืนเนี่ยก็เป็นกระจกแล้วปีนี้ นอกจากความปึกที่รู้สึกได้ชัดเจนก็เรื่องฝุ่นครับ ฝุ่นติดน้อยลงชัดเจนครับ ปีแล้วเนี่ยมันเป็นพลาสติก มันดูดฝุ่นมากเลย ผมรู้สึกรำคาญต้องเช็ดบ่อยๆ ปีนี้เป็นแก้ว ผมรู้สึกว่ามันดูดฝุ่นน้อยลงมากครับ แต่ว่าดูดฝุ่นน้อยลง แต่ก็ยังมีรอยนิ้วมือครับ แต่ก็รู้สึกเช็ดง่ายขึ้นนะผม ตัว Pro น้ำหนักปีนี้ผมว่าก็ไม่ได้เบาแล้วนะ 214 กรัม ผมว่าเนื่องจากตรงนูนๆตรงกล้องนั่นแหละทำให้น้ำหนักมันมากขึ้นครับผม อย่างอื่นผมว่าคล้ายๆเดิมก็ดีเหมือนเดิมครับ ปุ่ม volume ปุ่ม power อะไรก็คลิกที่ดี กดแล้วรู้สึกแน่นดีครับ ตัวลำโพงผมว่าก็เสียงค่อนข้างดีครับผม แล้วก็ตัว fingerprint sensor ก็สแกนได้ค่อนข้างไวครับผม และสุดท้ายครับ มากับ OS ใหม่ครับ ตัว Nothing 3.1 ครับ ตัว Nothing OS 3.1 ครับ ก็จะดีไซน์คล้ายๆเดิมครับ ดู clean clean ดูเป็น dot dot ครับ แล้วก็ไวมาก ไวมากๆครับ ถึงแม้ว่าตัว SoC จะไม่ได้ไว แต่ว่าตัว OS ไวมาก เบามากครับผม ก็จะมี widget เพิ่มขึ้นมา อันที่เห็นชัดๆก็จะมีพวก widget ต่างๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยก็คือมี Essential Space ครับ ซึ่งมันลิงก์กับปุ่ม Essential Key ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกครับ มันมีปุ่มฮาร์ดแวร์เพิ่มขึ้นมาอันหนึ่งชื่อว่า Essential Key ครับ มันทำอะไรครับ กดทีนึงมันจะเป็นการ capture หน้าจอครับ เป็นปุ่มคล้ายๆเหมือน capture หน้าจอง่ายๆเลย แคปเสร็จข้างล่างมันจะให้ใส่โน้ตไว้เป็นเหมือน tag ไว้บอกว่าอันนี้มันเกี่ยวกับอะไรประมาณนั้น ถ้าเรากด ค้างไว้ปุ่มนี้ก็จะเป็นการอัดเสียงได้ เราก็พูดเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ แล้วก็กด2ทีก็จะเป็นการเรียกตัว Essential Space เข้ามาครับ ซึ่ง Essential Space เนี่ยก็คือเป็นการรวบรวมภาพแล้วก็เสียงที่เราอัดไว้ทั้งหมด แล้วก็มี AI ในการประมวลผลด้วยครับ ตัวภาพเนี่ย AI ก็จะประมวลผลอ่าน text เป็น OCR เนาะอ่าน text ข้างในแล้วก็ทำความเข้าใจสรุปให้เราครับผม แล้วก็ถ้ามีเหมือนวันที่มีเวลาเนี่ย ก็จะทำเป็นเหมือน to do list ไว้ให้เราด้วย อย่างผมเนี่ยจะไปดูงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์อะไรเงี้ยเขาเห็นวันที่อะไรเขาก็ขึ้นว่า เอ๊ะผมสนใจไหม ถ้าผมสนใจกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นเหมือนเป็น to do list ให้เราไปงานอะไรประมาณนั้น ก็จะมี AI เข้ามาประมวลผลด้วยอย่างหนึ่ง เสียงก็ไม่ได้อัดเสียงอย่างเดียว ก็จะมี AI ที่จะแปลงเสียงเป็น text ให้ด้วย ซึ่งภาษาไทยยังไม่ work ผมลองดูแล้วภาษาอังกฤษ work อยู่ครับ ดีไหม โดยรวมผมว่ามี potential แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีประโยชน์มาก เพราะว่ามันหายากครับหนึ่งคือมันยังไม่มี search function ให้ดีคือเวลาเรา capture เราจดอะไรไปเยอะๆ เราจะหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ก็ควรจะมี search ให้นิดหนึ่งครับ เนื่องจากมันแปลงเป็น text มันแปลงเสียงเป็น text แปลงภาพเป็น text อะไรพวกนี้ผมว่าถ้าทำ search ด้วยเนี่ยจะดีมากๆ จะหาง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็ 2 มันเป็นเหมือนแอป standalone อยู่ที่กับ Nothing อย่างเดียวเนี่ย ผมว่ามันควรจะทำให้มี option ลิงก์แชร์พวกนี้ที่เก็บไว้ทั้งหมดไปในตัว third party app ด้วยอย่าง Evernote ที่ผมใช้อะไรเงี้ยแอปจดโน้ตอื่นๆนะครับ มาดู SoC กันบ้างครับ ปีนี้ใช้ Snapdragon ครับ ตัว 7s Gen 3 ครับ มันแรงกว่าตัว MediaTek มากน้อยแค่ไหนครับ อยากจะบอกสั้นๆว่าก็ไม่ได้แรงกว่าเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกผม test ด้วยตัว Geekbench ครับ 6 ครับ ตัว 3S 3A กับ 3A Pro เนี่ย Nothing 3A 3A Pro เนี่ยใช้ SoC ตัวเดียวกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันนะครับ ตัว Pro ก็ไม่ได้ใช้ชิปที่แรงขึ้นนะครับ ผมเทียบให้ดูกับตัว 2A ปีที่แล้วนะครับ ก็ผล Single Core เนี่ย CPU Single Core เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็100 1,000 กว่า 1,100 กว่าไม่ต่างกันนะครับ ที่ต่างกันคือตัว Multi Core เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก500 เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก 20%ได้ ดูเหมือนจะต่างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากจริงๆแล้ว เดี๋ยวไปดูผลต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือตัว GPU GPU ก็พอๆกันแทบจะไม่ต่างกันกับปีที่แล้วนะครับ ผลเป็นแบบนี้ เทียบให้ดูกับตัวอื่นบ้าง ก็คืออย่างตัวพวกอย่าง flagship ของ Android ทั้งหลาย S23 S24 S25 S23 อย่าง 2 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็ยังแรงกว่าเลย ก็แค่อยากจะบอกว่าตัวมันเป็นเนื่องจากว่าตัวราคาที่เบาๆมันราคาไม่แพงครับ ชิปที่เขาใช้เนี่ยก็ไม่ได้แรงมากครับ เห็นชัดๆเลยเมื่อเทียบกับอย่าง 2 ปีแล้ว S23 Ultra เงี้ยก็ต่างกันค่อนข้างเยอะครับ เทียบกับ iPhone ฝั่งนี้ให้ดูเล่นๆนะครับ อย่างต่อไปที่ทดสอบก็คือทดสอบด้วย 3D Max Wildlife ครับ เป็นการ render ภาพ3มิติเหมือนการเล่นเกมครับ เป็นแบบ 4K ความละเอียดแบบ 4K ครับ render เป็น loop ไปเรื่อยๆ 1 loop 2 loop 3 loop ไปเรื่อยๆ จนถึง 20 loop แล้วดู performance ของแต่ละ loop แล้วก็มาเทียบกัน ถ้าเครื่องมันร้อนมัน render ไปเรื่อยๆใช่ไหมมันเหมือนเล่นเกมไปเรื่อยๆ เครื่องมันร้อน performance ของ loop หลังๆเนี่ยมันก็จะแย่ เขาก็จะ performance ของ loop หลังๆ มาเทียบกับ loop แรก แล้วก็ดูค่า stability หรือความเสถียรครับ ผลเป็นแบบนี้ครับ ก็ตัว 2A ปีแล้วกับ 3A ปีนี้กับ 3A Pro ปีนี้ stability ดีมากครับ 99%ก็คือมันแทบจะไม่ต่างกันเลย ในการเล่นไปเรื่อยก็คือมันไม่ร้อนความร้อนไม่มีผลกับมัน แต่ มัน stability ดีเนื่องจากว่าค่า performance ของแต่ละ loop ของมันเนี่ยไม่ค่อยดีครับ อันนี้ค่าก็คือค่ามันใกล้เคียงกันอ่ะก็ประมาณ1,100 1,100กว่า อันนี้ก็ปีนี้ 3A ก็พันยังไม่ถึง1,100ด้วยน้อยกว่าปีที่แล้วด้วยนิดนึงครับ ค่า loop ที่ดีสุดกับค่าที่ loop ที่แย่สุดก็ใกล้เคียงกัน ค่า stability มันก็เลยดี เทียบกับตัวพวกที่ใช้ชิปแรงๆอะไรเงี้ยเนื่องจากชิปมันแรงเนี่ย performance เนี่ย loop ที่ดีสุดก็คืออันนี้สีเขียวนี้ก็จะดีมาก เล่นไปเรื่อยๆ มันร้อนมันก็จะตกมาตรงนี้ stability มันก็จะไม่ดีเท่าไหร่ก็ประมาณ 40-50% iPhone ก็จะเยอะหน่อย 60% อะไรตรงนี้ ก็เอาง่ายๆคือมันไม่ได้แรง แต่ว่ามันก็เสถียรก็เล่นได้ประมาณนี้ครับ ส่วนการใช้งานจริงเนี่ยใช้งานธรรมดาเนี่ย ดูข้างนอกดู YouTube เล่นอะไรพวกนี้ ไวหมดครับ ไม่มีปัญหาเปลี่ยนแอป เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสไวไปสไวมาไวมากๆครับ ผมว่าเนื่องจากตัว Nothing OS 3.1 เนี่ยผมว่ามันไวมากๆหลายมากๆ SoC ไม่ได้มีผลอะไรครับ แต่ว่ามันก็จะมีผลในการเล่นเกมเป็นหลักครับ ผมไปทดสอบโดยการใช้เล่น Genshin Impact ครับ เกมที่กิน resource เยอะๆครับ ก็ถ้าดูกราฟิกเนี่ย default กราฟิกเนี่ยเป็น lowest เลยครับ ก็คือน้อยที่สุดครับ ก็ที่ 30 เฟรม per second ก็เล่นได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเล่น lowest เนี่ยจะรำคาญมากๆครับ เพราะว่า มันดูไม่ละเอียดเลยครับ ผมก็ force มัน force ได้ครับ ให้เป็นกราฟิกแบบ highest เลยสูงสุด แล้วก็เล่นที่60 เฟรม per second ก็เล่นได้ครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆ ผมก็เล่นไปประมาณสัก 30 40 50 นาที ก็เล่นได้ก็ไม่รู้สึกว่ากระตุกนะ แล้วก็กราฟิก highest เนี่ย ก็ดูคมขึ้นก็ใช้งานได้อะไรเงี้ย ดูอุณหภูมิเนี่ยกล้อง thermal camera ผมก็โชว์ประมาณสัก 39 40 องศา ก็ไม่ได้ร้อนอุ่นๆมือ ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าจะเล่นได้ แต่ Nothing เนี่ยอย่างหนึ่งเวลาเล่นเนี่ยเขาจะมีเหมือน performance mode ก็กดเปิด performance mode อันนี้ผมเปิด performance mode นะครับมาดูเรื่องกล้องมาครับ ก่อนที่จะพาไปดูภาพตัวอย่างที่ผมถ่ายมาเนี่ย อยากให้รู้ก่อนว่ากล้องเนี่ยตัว Nothing เนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยมันจะรู้สึก delay lag ค่อนข้างชัดเจนครับเวลากดถ่ายอะไรเงี้ยเป็นตั้งแต่ 2A ละ 3A 3A Pro ก็เป็นเหมือนกันเวลากดถ่ายมันจะ lag ประมาณสักครึ่งวิก็ถ้าใครไม่คุ้นชินเนี่ยเวลากดถ่ายปุ๊บแล้วก็ขยับกล้องเลยมันก็จะเบลอนิดนึงครับก็ต้องกดปุ๊บแล้วก็รอให้มันถ่ายจริงๆแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ตัว Nothing OS 3.1 เนี่ยเขาจะมี preset สีขึ้นมาให้เลือกเพิ่มขึ้นมาครับซึ่ง ผมว่าสีหลักๆที่สวยเนี่ยผมว่าคือสีขาวดำครับถ่ายภาพขาวดำมาผมว่าค่อนข้างสวยครับ บอกไว้นิดนึงว่าตัว preset ของ Nothing เนี่ยเป็นแบบ destructive ก็คือคุณไม่สามารถที่จะถ่ายแล้วเปลี่ยนเป็น preset อื่นได้นะ ถ่ายภาพอะไรมาก็จะได้ภาพนั้นเปลี่ยนกลับไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนอย่างตัว iPhone นะครับ ถ่ายขาวดำมาก็จะเป็นขาวดำไปตลอดไปนะครับผม มาดูภาพตัวอย่างกันบ้างครับ ก็ให้ดูเป็นกล้องๆไปเลยแล้วกัน กล้องแรกครับ กล้อง wide กล้อง 1x ครับ ก็ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลครับของ Nothing 3a 3a Pro เท่ากันนะครับ เทียบกับให้เห็นชัดๆตัว iPhone 16 Pro ครับ ซึ่งความละเอียดกล้องเนี่ย 48 ล้านพิกเซลครับ ใกล้เคียงกันมาก ก็ถ้าดูภาพแบบไม่ซูมเนี่ย ก็จะเห็นชัดเจนว่ามันก็ใกล้เคียงกัน แต่ว่าสีเนี่ยต่างกัน ตัวสีของตัว Nothing เนี่ยจะออกเหลืองๆหน่อย ตัว iPhone จะออกแบบขาวๆหน่อย ก็ให้ข้อมูลไว้นิดนึงว่าที่ผมถ่ายเนี่ยก็จะอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์เขาใช้ไฟแบบสีเหลืองดาวไลท์เงี้ยให้มันดูอบอุ่น ก็ตัว Nothing ก็จะถ่ายเหมือนตาเห็นครับ ส่วนตัว iPhone เนี่ยผมใช้ preset เป็นเหมือน standard เขาก็จะปรับ white balance ให้มันสีขาวให้ขาวที่สุดอะไรประมาณนั้น ก็คือ white balance ของ iPhone เนี่ยทำได้ดีกว่า ถ้าอยากได้ความขาวนะครับ แต่ถ้าอยากได้เหมือนที่ตาเห็นก็ Nothing ครับ ซูมเข้าไป อันนี้ผมซูมแบบ 100%ครับ ก็จะเห็นชัดเจนครับว่าภาพรายละเอียดของ text รายละเอียดของตัวอักษรเนี่ย Nothing เนี่ย ไม่ละเอียดเลยครับ เทียบกับ iPhone iPhone ชัดคมกว่ามากกว่าเยอะครับ ก็บ่งบอกได้ถึงว่าชิ้นเลนส์พวก optic อะไรทั้งหลาย แล้วก็รวมทั้งเซนเซอร์ด้วยเนี่ยของ iPhone ดีกว่ามากครับ Nothing ก็พอใช้ได้ คือถ้าซูมถอยออกมาหน่อยหนึ่งก็พอดูได้ไม่ต่างกันมาก แต่ก็ยังเห็นอยู่ว่า iPhone คมกว่าเยอะครับ กล้องต่อไป tele ผมใช้ตัว 3a Pro ถ่ายเนาะเพราะฉะนั้น tele optic เนี่ยจริงๆก็คือ 3x เนาะเทียบกับตัว iPhone 16 Pro เหมือนกัน มันจะเป็นกล้อง 5x ครับ 12 ล้าน แต่ว่าตัว Nothing เนี่ยเป็น 50 ล้านเลยนะ ก็ถ่ายออกมาดูสมมุติอ่ะไม่ซูมก็จะเห็นคล้ายๆกัน คือก็จะเห็นว่าตัว Nothing ก็จะเห็นเล็กกว่า เพราะว่าเป็นแค่ 3x ตัว iPhone เป็น 5x เนาะ แต่ว่าตัวเวลาซูมเข้ามาปุ๊บ ก็จะเห็นเริ่มว่าเฮ้ยมันเท่ากันแล้ว เพราะว่าเนื่องจากเซนเซอร์ของตัว Nothing อ่ะมัน 50 ล้าน เซนเซอร์ของ iPhone Tele เนี่ยมัน 12 ล้าน ตัวภาพเนี่ยของตัว Nothing จะใหญ่กว่าด้วยซ้ำแต่ก็เหมือนเดิมก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าภาพมันไม่ค่อยชัดตัว text มันไม่ค่อยชัดเมื่อเทียบกับตัว iPhone นะครับ ก็ชิ้นเลนส์ optic ทั้งหลายเนี่ยผมว่าดีสู้ไม่เท่ากับตัว iPhone ครับ แต่โดยรวมก็ไม่แย่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซูมดู 100%นะครับ แล้วก็ Ultra Wide ครับ ก็ตัว Nothing ก็จะเป็น 8 ล้านแล้ว ยิง downgrade มาจากปีแล้ว50 ล้านนะครับ มาเป็น 8 ล้านปีนี้ก็ 3a 3a Pro เหมือนกันนะครับ ส่วนตัว iPhone เนี่ยจริงๆ มันเป็น 48 ล้านพิกเซลครับ Ultra Wide ของ iPhone แต่ว่ามันบินมาเป็น 12 ล้าน ผมเอา 8 ล้าน Nothing เทียบกับ 12 ล้านของ iPhone ก็ภาพเนี่ยก็เหมือนเดิมถ้าไม่ซูมก็จะไม่เห็นอะไรมากมาย ก็แต่ถ้าซูมไปเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวอักษรตัวอะไรพวกนี้ก็ iPhone ชัดกว่ามากมายครับ แต่ Nothing ผมว่าก็ไม่แย่นะ 8 ล้านพิกเซลซึ่งจริงๆ มันค่อนข้างน้อยนะเมกะพิกเซลตรงเนี้ย แต่ทำได้ก็ค่อนข้างชัดนะครับ แต่ถ้าดูส่วนอื่นๆโดยเฉพาะส่วนมืดจะเห็นว่า noise ค่อนข้างเยอะครับ และเดี๋ยวผมให้ดูภาพอีกชุดละกัน ก็ทั้ง 3 เลนส์เหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนภาพอีกชุดให้เห็นชัดเจน ทั้ง 1x ทั้ง tele 3x ของ Nothing เนาะ แล้วก็ทั้ง Ultra Wide ครับ แล้วก็กล้องหน้าบ้าง กล้องหน้าของตัว Nothing ตัว 3a Pro เนี่ยเป็น 50 ล้าน 50 ล้านดีไหม รายละเอียดเยอะไหม ถ่ายมาผมหน้าผมนี่ซูมเข้าไปดู 100%เนี่ย เห็นรูขุมขนเห็นอะไรเต็มไปหมด ชัดเจนมากครับ อยากจะบอก 50 ล้านกล้องหน้าของ Nothing ก็มาดูตัวอย่างวิดีโอแล้วก็การใช้ OIS หรือว่ากันสั่นก็เทียบกับ iPhone 16 Pro เหมือนเดิมครับ ก็จะเห็นชัดเจนกล้องแรกก็คือ 1x 1x เนี่ยก็ผมกระโดดเลยนะ อย่างแรกคือผมกระโดดขึ้นลงกระโดดขึ้นลง อย่างที่ 2 ผมขยับซ้ายขวาซ้ายขวา คือภาพวิดีโอเนี่ยคือ ผมว่า resolution อะไรพวกเนี้ยก็ไม่ได้ดูแย่กว่า iPhone เท่าไหร่ แล้วก็กันสั่นเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าแย่กว่า iPhone นิดนึง แต่โดยรวมคือใช้งานได้ดีมากๆ แย่กว่า iPhone แค่นิดเดียวครับ กล้อง 1x แล้วก็มาดูภาพวิดีโอจากกล้อง tele มั้งครับ Nothing จะเป็นซูม 3x แล้วก็ iPhone จะเป็นซูม 5x ครับ ก็จะเห็นว่าการสั่นเนี่ยiPhone จะสั่นมากกว่า เพราะจริงๆมันซูมมากกว่าเป็น 5x นะครับ Nothing ซูมแค่ 3x ครับ ตัวนี้ผมไม่ได้กระโดดไม่ได้ขยับเยอะๆซ้ายขวานะครับ ผมเดินเดินแล้วก็ถ่าย ก็จะเห็นว่ามันสั่นiPhone สั่นมากกว่าเนาะ เนื่องจากมันเป็น 5x เนาะ แล้วก็ตัว Nothing 3x ก็ผมว่าการสั่นก็พอใช้ได้เลย แต่ที่เห็นชัดๆเลยก็คือคุณภาพภาพวิดีโอเนี่ยไม่ค่อยดีครับของ Nothing ภาพจะมืดกว่า มี noise น้อยกว่า ดู resolution ความละเอียดเนี่ยแย่กว่า iPhone ค่อนข้างเยอะครับ เรื่องแบตเตอรี่มั่งครับ แบตเตอรี่เนี่ยเขาให้มาจริงๆค่อนข้างเยอะอยู่ ก็จริงๆก็เท่าปีแล้วนะ ก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์ hour ใช้งานทั้งวันเนี่ยใช้ได้ทั้งวันไม่มีปัญหาครับ OS เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเบาค่อนข้างจะ light อยู่แล้ว จริงตั้งทิ้งไว้เนี่ยแบตก็แทบจะไม่ค่อยลดเลยครับผม เพื่อให้ความชัดเจนผมก็มีการทดสอบใน lab อยู่เสมอครับ เพื่อที่เทียบกันได้ชัดเจนครับ ผมก็ เวลาทดสอบใน lab เนี่ยผมก็จะควบคุมความสว่างหน้าจอให้เท่าๆกัน แล้วก็ทดสอบ 3 อย่างครับ ก็คือดูว่าเล่นเกม Genshin Impact looping ไปเรื่อยแบต 100%จนเหลือ 0%เล่นได้กี่ชั่วโมง เล่น YouTube แบต 100%จนถึง 0%ที่ YouTube 4K ความละเอียดนะ 4K 60 frame per second เล่นได้กี่ชั่วโมง สุดท้ายก็เล่นเบาๆ social browsing หรือ shopping อะไรทั้งหลายของผมเนี่ยก็จะเล่นได้กี่ชั่วโมง ผลเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ คือปกติเนี่ยตัวเล่นเกมเนี่ยผมจะใช้ default graphic ซึ่งมันก็คือมัน lowest ซึ่งมันก็คือน้อยน้อยมาก เล่นได้ประมาณ7ชั่วโมง ซึ่งจริงๆก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่า lowest เนี่ยจริงๆเนี่ยเล่นได้ไม่ดีครับไม่ภาพไม่ชัดเจน ผมทดสอบที่กราฟิก highest ด้วย แล้วก็ 60 frame per second ตัวนี้ก็ได้4ชั่วโมง24 นาที ซึ่งก็จริงๆก็น้อยกว่าปีแล้ว น้อยกว่าตัว 2A ปีแล้วอีกนะครับ ประมาณสัก 20 นาทีได้ ก็ไม่มากเท่าไหร่ ตัว YouTube เนี่ยก็ได้มากกว่าปีแล้วนิดหน่อยครับ ก็ประมาณสัก 1 ชั่วโมงครับ looping ได้ 1 ชั่วโมง ส่วน browsing shopping ได้ประมาณ 10 ชั่วโมงครับ ก็น้อยกว่าปีแล้วนิดหน่อยครับผม ก็มาดูเรื่องการชาร์จมาครับ fast charge ปีนี้ตัว 3A 3A Pro เนี่ย Nothing บอกว่าชาร์จได้สูงสุด 50 วัตต์ครับ มากกว่าปีที่แล้วตัว 2A ที่เป็น 45 วัตต์นะครับ ก็มาดูว่าได้ชาร์จได้ 50 วัตต์จริงหรือเปล่า ก็ผมใช้อย่างแรกผมใช้หัวชาร์จ CUKTECH 65 วัตต์นะครับ แล้วก็สาย ที่รองรับ 6 แอมป์เพื่อจะได้ดูว่าชาร์จสูงสุดจริงๆได้เท่าไหร่ใช้พวกนี้ค่อนข้างสูงแล้ว ก็ผลปรากฏว่า power ดูตัวสีฟ้าตัวนี้ครับก็ชาร์จได้สูงสุดแค่ 27 วัตต์นะครับไม่ใช่ 50 วัตต์นะครับก็ตัว power ก็คือตัวกระแสสีชมพูคูณกับตัวกราฟตัวนี้ที่เป็นสีเขียวนะครับซึ่งเป็น voltage นะครับ ก็ได้แค่เต็มที่ประมาณแค่ 27 วัตต์เองนะครับ แล้วก็เวลาในการชาร์จเนี่ยก็จากผมชาร์จส่วนใหญ่ก็ประมาณ 5% 10% จนถึง 100% เนี่ยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง 5 นาทีครับดูกราฟสีเขียวตรงนี้นะครับก็ 1 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับในการเต็ม ส่วนอุณหภูมิสูงสุดที่ขึ้นไปตอนชาร์จก็คือประมาณสัก 36 องศา ซึ่งก็ถือว่าน้อยมากๆ ก็คือไม่ได้ร้อนไม่ได้มีปัญหาเรื่องร้อนนะครับการชาร์จ เนื่องจากว่ามันชาร์จไม่ได้ 50 วัตต์ผมก็ลองเปลี่ยนหัวชาร์จดูครับ เป็นหัวชาร์จที่ support การชาร์จแบบ PPS ซึ่ง Nothing หัวชาร์จเขาก็ support PPS แบบนั้นนะครับ ก็เป็นหัวชาร์จของ Samsung นะครับ 45 วัตต์ support PPS แบบชัดเจนนะครับ สายเดิมครับ เป็นสาย Cuktech 6 แอมป์นะครับ ก็ผลปรากฏว่าอ้าวชาร์จได้สูงกว่าจริงๆ ก็คือได้ที่ 39.7 ก็ประมาณ 40 วัตต์นะครับ ตรงนี้ก็คือได้สูงกว่านั่นแหละ ชัดเจน แล้วก็ที่จริงๆ PPS เนี่ยมันจะทำอะไรที่ค่อนข้าง ประหลาดใจนิดนึง คือจริงๆมันจะปรับละเอียด voltage กับกระแสได้เยอะ ซึ่งใครสงสัยว่า PPS คืออะไรไปดูคลิปผมรีวิว หัวชาร์จของ Samsung นะครับ แต่ว่าคือปกติมันจะปรับทั่วตำแหน่งอะไรเงี้ย แต่ตรงนี้เนี่ยเขามาปรับตอนที่ว่า ตอนแบตเนี่ยมันใกล้เต็มแล้ว ก็จะปรับให้ละเอียด ก็คือปรับให้ power ชาร์จขึ้นไปสูง พอร้อนนิดนึงก็ปล่อยลงมาต่ำแล้วก็ชาร์จสูงแล้วต่ำเป็นอย่างเงี้ย ซึ่ง Nothing ตัวเนี้ยผมเพิ่งเห็นเหมือนกันว่าค่อนข้าง special นิดนึง ทางโปรโตคอลเขาก็คือมันพยายามทำให้การชาร์จที่ เปอร์เซ็นต์แบตสูงๆเนี่ย 80%เนี่ยมันชาร์จได้ไวกว่าตัวอื่นนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วสูงสุดเนี่ยมันได้ไวกว่าการชาร์จแบบ ไม่ PPS หรือเปล่า เวลาถึง 100%ก็ชั่วโมง 5 นาทีเหมือนกัน ก็ไม่ต่างกัน ก็ไม่ได้ต่างกัน ถึงแม้ตอนแรกเนี่ยมันจะชาร์จได้ 40 วัตต์ก็ตาม แต่มันเป็น 40 วัตต์ที่ชาร์จแค่ 2 นาทีเองครับ เวลานี้บางครั้งแค่ 2 นาทีเอง ส่วนอุณหภูมิในการชาร์จขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ในการชาร์จแบบนี้ก็ 34 องศาครับ ก็ถือว่าไม่ร้อนเลยครับ ชาร์จมือถือที่ร้อนๆเนี่ยขึ้นไป 50 กว่าองศาอะไรพวกนั้นค่อนข้างอันตราย ตัวนี้ไม่ร้อนเลยครับ แล้วผมก็ลองต่อไปด้วยชาร์จด้วยหัวชาร์จ Samsung เนี่ยแหละเป็น PPS แต่ว่าสายที่มาจากของ Nothing เอง ก็คือไม่ต้องไปซื้อสาย 6 แอมป์อะไรพวกนี้หรอก ก็ใช้ได้หรือเปล่า ก็สรุปว่าใช้ได้ครับ ก็ชาร์จขึ้นไปได้ประมาณเกือบ 40 วัตต์เหมือนเดิม โปรไฟล์ก็คล้ายๆเดิมครับ ตรงนี้ก็มีการทำตัว PPS เหมือนเดิม แต่ว่าก็ไม่ได้ทำเยอะมากมาย เวลาในการชาร์จเนี่ยก็จริงๆก็ตรงนี้ก็ไวขึ้นนะ อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ แต่ก็ไม่ได้ไวกว่ามาก ก็ประมาณสักเกือบชั่วโมงหนึ่ง อาจจะเร็วกว่าสัก 5 นาที 6 นาทีอะไรประมาณนั้นในการชาร์จเต็ม 100%นะครับ จาก 10% ถึง 100%แล้วก็อุณหภูมิที่ขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ก็ขึ้นไปสูงสุดประมาณ 34 องศาเซลเซียสเหมือนกัน ก็คือไม่ร้อนเหมือนกันนะครับ ก็สรุปว่าจริงๆ ถ้าจะใช้ได้วัตต์สูงๆเนี่ยก็ต้องใช้หัวชาร์จที่เป็น PPS จริงๆไม่ต้องใช้ของ Samsung ก็ได้ ซื้อของ Nothing เองก็ได้ แต่ Nothing เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีหัวชาร์จ 50 วัตต์นะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาเคลมตัวนี้ชาร์จได้ 50 วัตต์ แต่ว่าคือ PPS ต้องเป็นหัวแบบ PPS ถึงจะชาร์จขึ้นไปได้วัตต์สูงๆครับ ซึ่งที่ผมเห็นเนี่ยตรงเนี้ยสูงสุดเนี่ยก็คืออยู่ที่แค่ 40 วัตต์ครับผม ชาร์จเวลาก็จริงๆก็ไม่ได้ต่างกับหัวชาร์จที่ไม่ได้มี PPS เท่าไหร่ก็ประมาณชั่วโมงนึงอะเอาง่ายๆ แล้วก็ใช้สายที่มาจากกล่องของตัวNothing ได้ครับ ซึ่งสายตรงนี้จริงๆมัน support แค่ประมาณ 3 แอมป์ซึ่งถ้าดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยเวลาชาร์จเนี่ยกระแสมันไม่เคยเกิน 3 แอมป์อยู่แล้วมันก็เลยใช้ได้มัน โปรโตคอลในการชาร์จของ Nothing เนี่ยก็คือ voltage สูงกระแสไม่ได้สูงนะครับบางโปรโตคอลมันใช้กระแสสูงก็ต้องใช้ พวกสายไฟแบบ 5 แอมป์นะครับตัวนี้ไม่ต้องใช้สายจากกล่องได้หัวชาร์จเป็น PPS ได้ก็จะชาร์จได้วัตต์ที่สูงครับแต่ความเร็วก็ไม่ได้ต่างจากที่ไม่มี PPS นะครับก็สรุปสั้นๆนะครับใครเบื่อมือถือหน้าตาเดิมๆแบบเดิมๆอยากได้อะไรแปลกใหม่ก็แนะนำ Nothing ครับผมว่าก็อย่างที่เห็นนะครับทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ค่อนข้างมีสไตล์ดีไซน์ที่สวยงามครับผม สิ่งที่มาใหม่ตัว 3A 3A Pro SoC เปลี่ยนเป็น Snapdragon แล้วแตกต่างกันไหมไม่แตกต่างครับผมว่าไม่ได้แรงขึ้นไม่ได้ต่างกันครับแต่ก็ใช้งานได้ไวครับก็เล่นเกมก็พอได้แต่อย่าหวังมากว่ามันจะดีเท่ากับ flagship นะครับมันต่างกันค่อนข้างเยอะครับกล้องก็ตัวกล้องเพิ่มมาชัดเจนก็คือมี tele เพิ่มขึ้นมาครบ 3 กล้องนะฮะมือถือราคาแบบนี้มี Ultra Wide มี Wide แล้วมี tele ด้วย ผมว่าค่อนข้างคุ้มราคาอยู่ครับ ตัว tele ที่เพิ่มขึ้นมาถ้าเป็น 3A ธรรมดาเนี่ยก็จะซูม 2x ถ้าเป็น 3A Pro รุ่นที่ผมรีวิวตัวนี้ก็จะเป็น 3x นะครับ คุณภาพภาพหรืออะไรเงี้ยก็ผมว่าใช้งานได้เลย ไม่ได้ดีเท่ากับตัว flagship ผมเทียบกับ iPhone ให้เห็นชัดๆเนาะไม่ได้ดีเทียบกับตัว flagship หรอกแต่ผมว่าใช้งานได้เลยโดยเฉพาะถ้าคุณไม่ซูมไปนะครับ แล้วก็ตัวคุ้มราคาผมว่าไม่ใช่ตัว Pro ตัว Pro ผมว่ามันราคาแพงไปนิดนึง มันต่างกันแค่กล้องที่ซูมเป็น 3x เนาะราคา 17,500 บาท ผมว่าแพงไปนิดนึง ตัวคุ้มราคามากกว่าและมากที่สุด ผมว่าตัว Nothing 3A ธรรมดาเนี่ยครับรุ่น8 กิกเนี่ยราคา 12,500 บาท ราคาแบบ 10,000 กว่าบาทแค่นี้เอง แล้วได้ดีไซน์แบบนี้ แล้วก็ได้กล้องครบ 3 กล้องด้วย SoC อาจจะไม่ได้แรงมาก แต่ผมว่าคุ้มราคามากครับ ถ้าเป็นตัว 3A ธรรมดา ก็วันนี้ไปก่อนครับ ใครชอบกดไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ไปก่อนครับ ผมเอก Akponential ครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.